วันที่ 10 สิงหาคม 2567 เพจกรมชลประทานเผยแพร่ข้อมูลระบุ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน เปิดเผยว่าจากการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคม 2567 ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่งผลให้ปริมาณน้ำจากลำน้ำสาขามีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องทยอยปรับการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ทั้งนี้ข้อมูลล่าสุดระบุเมื่อเวลา 9 นาฬิกา ที่สถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน 1,257 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำได้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ฝนและรองรับน้ำเหนือที่จะไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา กรมชลประทานได้ใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา รับน้ำเข้าไปในอัตราที่เหมาะสม ก่อนระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา 999 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 22 เซนติเมตร ขอเตือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่งน้ำทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เฝ้าระวังระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำ ได้แก่บริเวณ 1. คลองโผงเผง จังหวัดอ่างทอง 2. คลองบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 3. ชุมชนแม่น้ำน้อย ในตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริษัทห้างร้าน ผู้ประกอบการและประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง เฝ้าระวังเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ ติดตามข่าวสารตลอดจนการแจ้งเตือนจากหน่วยงานทางราชการอย่างใกล้ชิด หากต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อไปยังโครงการชลประทานในพื้นที่ หรือโทรไปที่หมายเลข 1460 สายด่วนกรมชลประทาน